ต้มจับฉ่ายค่ะ สูตรบ้านเจ๊กุ้งเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เริ่มที่ล้างกระดูกหมูด้วยเกลือก่อนนะคะ จากนั้นจากนั้นนะคะ เติมน้ำลงไปได้เลยค่ะ วันนี้ต้มจับฉ่ายเป็นสูตรบ้านเจ๊กุ้งเองค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ จากนั้นใส่เต้าเจี้ยวลงไปได้เลยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวได้เลยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรบ้านเจ๊กุ้งนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ต่อด้วยพริกไทยเลยค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ และนี่คือพระเอกของเราเลยค่ะ ป่วยกั๊กกับอบเชยค่ะ ป่วยกั๊กสองดอกนะคะ อบเชยสองกิ่งค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยผักขมเลยค่ะ ผักขมล้างด้วยน้ำเกลือก่อนนะคะ ใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ จากที่เราต้มกระดูกหมูไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ อารมณ์เวลาทานนะคะ จะหอมกลิ่นอบเชยมากๆเลยละค่ะ หลังจากที่เราต้มกระดูกหมูผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝาต้มต่อนะคะ เบาไฟลงแล้วก็ต้มต่ออีก ยี่สิบ นาทีนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ หอมอบเชยจริงๆเลยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าหอมอร่อยถูกใจจริงๆค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ รับรองว่าหอมอร่อยถูกใจจริงๆเลยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ